อัดต่อนะครับอัดต่องง งงเหมือนกัน ผมคุณผู้ชมงงผมยังงงผมก็งง โอ้โหงงกันไปตามๆกัน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอด้วยโอ้ ผมมีกระสุนเฮ้ย ใครก็ได้ช่วยผมทีผมอัดต่อ <laughs> หาไหมล่ะคุณผู้ชม โอ้โหยังไง เดอะเลียว เดอะเลียวงงครับ งงจริง งงจริงโซโล่ผมอะ อยู่คนเดียวเลยผมอะ มีใครอยู่แถวนี้ ไม่มีไม่มีผมเดินสบายก่อนเดินสะดวกสะดวกโอ้โหไม่โดนไม่โดน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่กับผม โอ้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  อย่ายุ่งกับผม โอ้โห พระเจ้าช่วยผมเกิดมาก็ตายเลยอ่ะมันหลุดอ่ะเมื่อกี้ อ๋อผู้ชม โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันคืออะไรทำไมเราเกิดไกลจากเพื่อนเราหลุดอ่ะ ไม่นะเพื่อน I'm so sorry แล้วก็ซอดวงด้วยนะ เดี๋ยว ไวแชทพี่ออฟอยู่ไม่ได้เปิดนะ โอ้เพื่อนเพื่อนโหด เฮ้ย ทำไมเพื่อนถึงโหด เพื่อนโหดกระโดด ยำใหญ่ เพื่อนเราขอโทษนะเราขอโทษผู้ชม มีอัดแล้วมีหลุดแล้วมีต่อด้วย ไม่นะ เราเล่นอะไรเนี่ยเมื่อกี้เราหลุดไปไง นอนทั้งบ้านทั้งทีม โอเคจบไปแล้วครับกับคลิปต่อแบบงงๆ <laughs> เดี๋ยวผมไปลงให้ดูกันนะครับ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังด้วยนะครับผม see you นะครับผมแจกัน บุยบุยแจกัน